เพิ่มเงินล้านประชาชน skin ใหม่ ใครไม่รัก STAR TOWN แต่พี่เกตรัก STAR TOWN ทูโฮมเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแบ่งยี่สิบยี่สิบพวกเราแล้วเราก็หวยกันดีกว่าแล้วใส่ไดมอนด์เฮดสีขาวกับสีดำมาเล่นกันยี่สิบยี่สิบ
ว่า ว่าว่า เฮ้ยมันถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
อัปเดต STAR TOWN ไหน อัปเดตอะไร นี่เขามีอัปเดตมาด้วย นี่วันนี้ STAR TOWN มีอัปเดตครับ นี่อะไรอ่ะ เพิ่มระบบค่าไฟบ้าน อ๋อ อันนี้คือยังไม่เสร็จ ยืนแลนสุ่มได้ของตี skin อาวุธ ยืนทุกสิบนาที ผู้เล่นจะได้ item ต้องเก็บสะสมจิ๊กซอว์ครบสี่อย่างแล้วเอาไป craft ได้ที่โต๊ะ craft เฮ้ย เพิ่มราคาขายหมู โอเค อันนี้ต้องน่าไปน่าไปเลี้ยงหมูนะ เพิ่มเงินล้านประชาชนสวย ประชาชนได้เล่นด้วย skin ใหม่ จากระบบยืนแลนเฮ้ยเฟียวนะ skin ใหม่อ่ะ ใครไม่รัก STAR TOWN แต่พี่เกณฑ์รัก STAR TOWN ทู ใครอยากไปเล่นที่ไหนก็เรื่องของแป้งเถอะ ทำรถร้านค้า และรถกาชาใหม่ เพิ่มกล่อง item แจ็คพอต เพิ่ม item กล่องแจ็คพอตใส่กิจกรรม แก้ไข war zone เปลี่ยน port เพิ่มจำนวนของออนไลน์ เพิ่มเวลาเกาะลอยฟ้า ถ้าเราไม่เข้าแล้วใครจะเข้าวะเมื่อทำไง อีกพี่อ่ะ อ่าดูนะเขาบอกว่าพี่เกตอยู่ไหน หนูก็อยู่นั่นแหละ ดูปากหวานเห็น story ลงอยู่ไป มีลงมีรถมีอาวุธอยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วน่ะ โอ้ยอย่างน้อยก็เจอไอ้ภูมิอะวะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STAR TOWN ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
อีกแล้ว หน้าจอแม่งเมาส์แม่ง กระเด็นไปอีกจอหนึ่งอีกอะ อย่างน้อยก็มีไอ้ภูมินะ ใช่ เฮ้ยเมาส์แม่งออกกระเด็นออกไป โอ้ ห่วย เฮีย กลับมาเยือนกาลาดกลางหน่อยพี่ น่าคิดนะ นี่รถอะไรอ่ะ อะไรบอส เฮ้ยแล้วมึงไม่ชุบล่ะ
เสียใจทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่มี เอ ดี
ไอ้เฮียเอ้ย ไปจน เราอยู่จะตีกับใครครับ เอางี้ เราอยู่ถ้าไม่มีใครตี แล้วพี่เองจะแบ่งยี่สิบยี่สิบกับน้องและกูซัดกัน ตีกันแล้วก็อุ้มกันเดี๋ยวจะลงไดบอนเฮดสีขาวกับสีดำแล้วก็มาแบ่งข้างตีกันยี่สิบยี่สิบ
สตาร์ทาวน์กำลังกลับมา นี่คือเสียงจาก
จริง ฮัลโหลไอไอภูมิภูมิ
เนี่ยพูดเยอะ
ว่า
ภูมิ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแบ่งยี่สิบยี่สิบพวกเราแล้วเราก็หวยกันดีกว่าแล้วใส่ไดบอนเฮดสีขาวกับสีดำมาเล่นกันยี่สิบยี่สิบ
ว่าว่า เฮ้ย มันว่าเอ้ยมันมันถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
ก็เอาแล้วมึงคิดว่าไงล่ะมึงดูดิ เฮ้ยรันอยู่นะแปดสิบเอ็ดคนเมื่อกี้นี้กูเห็นมีอยู่เจ็ดสิบกว่าคน
เมืองเพิ่งรี
เฮ้ยได้ชิ้นส่วนสกินละ
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าเมื่อวาน
ไอดีชูนกูได้ห้าร้อยเนี่ยคืออะไร
อย่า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 ฆ่ากันได้ป่ะเวลามันรี
ใช่เหรอ
เออ
เว้ย
เวลามันรีนะ
อ๋อใช่
อ่ะใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออ
ก็กูเก่งไงกูเลยไม่ตาย
มามาเอาไหม
เออแล้วครับ
มาดิมาดิหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้กูอยากเวลาลี
เอาไหมดิ
เมาแม่งหลุดจอยแล้วมันไม่เคยหลุดนะ
กูอยากรีเวลา
รีรีคอมไม่เห็นรีคอม
เว้ย ดีคอมที่อะไรรีรีแล้วไม่หายมึงอย่ามาหลอกกู
ผมได้ตัวไอมาพี่เอาปะเออ พี่กิฟต์ได้ปะพี่เลขอะไร
เอ้าใช่เหรอแต่ผมรีแล้วหายนะ
กูรีไปแล้วกูรีไปแล้วไม่หายไม่ไม่
ผมรีแล้วหายนะผมว่าชอบเป็นตอนเปิดนี่ตอน
พี่ตัวเลขอะไรพี่
ไม่เกี่ยว
เปิดสองเด้งชอบเป็น
เลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ไอ้บอสมีบัตรบัตรรถกี่คันอ่ะบอส
เฮ้ย
พี่เกต
ฮะ
ไปชนให้
พี่ปรับให้เหลือจอเดียวดิมันหาย
ปรับให้เหลือจอเดียวเหรอ
ใช่ใช่
ทุกอย่างก็คือจะรวมมาจอเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่ดูแค่จอเดียวพอ
ดีครับตีตีพีตีพีตีพี
แม่ง มูนซิตี้
จริงอ่ะ
เอ้ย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 
เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างไอเวลมูน ดีปะ
คนสามร้อยแล้วครับตอนนี้เพิ่มทุกวัน
ก็ไอ้เรียกก็ดีเด
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
เฮ้ยมึงตามเพื่อนไปนะกูอยากจะตีเฟซเบสตีได้ร้อยห้าสิบทีอะใครมาใครใครมาแค่ไหนกูก็จะ
สวยสวย
จะหารแค่นั้นนะกูไม่เหลือให้ใครใครตีนะ
สวย
กูจะซัดเลยร้อยห้าสิบทีวันเนี้ยต้องมีน้องๆติดแล้วเราก็จะมาแบ่งแบ่งแบ่งบ้านเล่นกันโอเคปะ บางทีอาจจะเป็นบ้านละสิบก็ได้แล้วก็แล้วก็เล่นกันว่าใครอุ้มเหมือได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ทำไม่ได้เพราะว่ากูเก่งขนาดเนี้ยมีใครอยากรีเวลากูปะกูได้รับและมีใครอยากหนึ่งหนึ่งรีเวลา
เป็นกิจกรรมแก๊งเว้ย ไอ้บอสนี่รถใครอ่ะรถรถ อ๋อรถคันเดิมเหรอแล้วได้แลกรถมายังบอส
ยังครับยังยัง
แล้วมันแลกแลกได้ยัง
ไอโดแล้ว
แลกได้แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ของของผมไง
ตอนศพอยู่มันนับเวลาปะ
เอามันของของใคร
มันของอีกสี่คนอ่ะ
ของใครมั่ง ที่
ฮะ
ไอ้นี่กันเหรอพวกไอโฟนพวกอะไรพวกเองเหรอ
ใช่ฮะ
มีไอริสด้วยปะ
ไม่มีครับ
โอ้ยดีเลยนะไม่มีมัน ทำไมไม่มีมันอ่ะ
มาใหม่ดิ
ไม่รีไม่ไม่รี
ไอโดตอนตอน
ไม่รีรีมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นรอดอะเอาง่ายๆอะ
เดี๋ยวเอาเงินให้พี่โตเกียวก่อนพี่โตเกียวเลขอะไรค่าเฟอร์สามสามวัน
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เพราะว่าตอนแรกผมแปดนาทีใช่ปะ
หนึ่ง
เอ้ย
พอผม
หนึ่งเจ็ด
แล้วแม็กอยู่ไหนอะแม็กอะ
ตายปุ๊บมันก็เป็นสิบนาทีใหม่ ก็อยู่กับนี่ไหมอ่ะเขาตีกันอยู่ปะจบยังอ่ะ
มันยังตีกันอยู่เหรอ
อ่ะ
ไม่ไม่รู้อะจบยังอ่ะ
ไม่มีใครไปเอาคืนเหรอ
เขาตีกันอยู่นั่นไงเขาโพสต์อยู่เออนั่นไงเขาโพสต์อยู่
จะกินใหม่เข้าแล้ว
อ่ะอ๋อปล่อยต่อแล้วเหรอ
ไปกินใหม่อะนะ
ยืนแลนนี่ไงพี่เห็นซ้ายล่างปะ
เฮ้ยเอาไหมผมตอนนี้ผมไม่มีประมูลกูเองกูเอาเอง
เออ อะไรเขาตีกันอยู
อะไ
่
เอาก็นี่มันถ่ายเนี่ยไม่จบเหรอ
ร
ยังเหรอ
เอ้า
โอ้ตีกันสองวันเลยเหรอนะ
ถ่ายได้ ถ่ายมันมันไม่จบ เฮ้ยมันอย่าเพิ่ง
มีใครอยากโดนกูรีเวลาปะที่ไม้แจ๋วๆอะ
มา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 เดี๋ยวกูเองจบ
อ่ะดิอ่ะดิอ่ะดิอ่ะอ่ะ
รีเวลามากใช่ปะ รออีกสองวิก่อนกำลังจะได้ละ มา
ไอ้ไอ้ตาย ไอ้เอามาดี
เออไม่อ๋อยืนแล้วมันได้ได้นี่เหรอได้นี่ไง
โอ้โดนรีเวลาเหี้ย
อยากโดนรีเวลาไอ้เหี้ย
อย่าตี
โดนรีเวลา
แต่ว่าไม่รีไม่
เวลา
เหี้ย
รีกูหลายรอบแล้ว
โอ้ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะ เย้เหี้ยแม่งเทสดีจัดอะ
มีคนทักมาประมาณยี่สิบกว่าคนอะบัตรรถอะ
เกือบเกือบทั้งประเทศเลยนะ
ใช่เหรอ
เยอะจัดเลยไอ้เหี้ย
พูดเวอร์
คืออะไรคืออะไร
คนทักมาทั้งประเทศเลย
และไอ้เหี้ย
คืออะไร
คนทักมาทั้งประเทศเลย
พูดซะเวอร์เลยคุย
ทักมาเกือบทั้งประเทศเลยเหรอ
ใช่เหรอ มีอยู่แปดเก้าสิบคนมึงทัก <laughs> ทักมึงมึงยี่สิบกว่าคนมันสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะเฮ้ยมึงดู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 เอ๊ะมึงดูมึงดู
เอ้ยรุ่นใหญ่มา
มึงต้องให้กลัวจริงใช่ป่ะไอ้เหี้ยบอส
ไอ้มึง
เอ้
และ
ดูมึงดูเอ๊ะควักควักเป็นเป็ดว่ะ
ยพี่ฟ้าก็มีพี่พี่ฟ้าบัตรก็เยอะพี่ฟ้าบัตร
มึงถามดิ
เอ๊ะเขา
ก็เยอะ
มะนาวปะ
เขาบอกว่าแรงแรงแรงสอง
มึงถามมะนาวดิ
แรงสองสตาร์ทาว
มะนาวปะฮะ
โหเฮียเฮียแลกรถดีเซลมายังอ่ะ
ฮะ อยากเอาปะ ฮะ
ได้ยิงเปิดก่อนนะ
ฮะ
ได้เล่นได้เล่นนะยิงเปิดก่อนได้เล่นนะ
ฮะอยากกระทืบฮิโรชิว่ะ
เว้ย
ได้เล่นนะยิงเปิดก่อนได้เล่นนะ
อยากกระทืบฮิโรชิว่ะเฮ้ยเมาส์
คิงอะ
มาเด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 
กูหลุดเมาส์กูหลุด
ชุบหน่อยชุบหน่อย
มาเดมาเดมาเด
เหี้ยโดนกูรีเวลาดิมึง
เอ้าเมาส์กูหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ศพเขายังไม่แลอะ
เฮ้ยทำไมเวลากูเรียกูยังไม่ตายเลย
ศพเวลาศพเขายังเขายังไม่
นี่ไง ไม่ไหวหรอกฟ้า